คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่ เติมถูก เติมไว ปลอดภัย 100%มีระบบกด game pass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม NUTNGa นะครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Clover Retribution ครับผม วันนี้ครับเรากลับมากับซีรีส์การรีวิวกิมมัว4แฉกกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้รับเกียรติจากน้องเฮิร์ตนะ น้องเฮิร์ตเขามีกริมมัวไฟ4แฉก กำลังติด meta อยู่ช่วงนี้เลย หลายๆคนถามเข้ามาว่าพี่กริมมัวไฟ4แฉกดีไหมพี่กริมมัวไฟ4แฉกแรงหรือเปล่า พี่ผมควรรีไหมผมควรเก็บไว้ใช้ไหมอ่ะคลิปนี้มีคำตอบเรามาดูไปพร้อมกันดีกว่าว่า ไฟ4แฉกมีอะไรดี โหดไหมเก่งไหมหรือว่ากากนะครับ วันนี้ skill ครบนะ แล้วก็มีน้องเฮิร์ตมาเป็นกระสอบทรายให้ ซึ่ง ID ที่น้องเฮิร์ตเข้าอยู่เนี่ยจะเป็น ID ผมเองนะ ที่จะเอามาเป็นกระสอบทรายวันนี้ test ตัว damage แล้วก็ test skill นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวนะจ๊ะ นี่เลยไฟสี่แฉกโอ้มันเท่อะไรขนาดนี้ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า skill แรกครับ Flame Ball นะ เป็น skill เบื้องต้นเลยของตัวกิมมัวนะครับ โป้ง ไม่แรงนะ ไม่แรงครับ ทำไมมันเลข damage มันไม่ขึ้นวะ ประมาณ20เท่าไหร่เนี่ยแหละ24หรือเปล่า เห็นไม่ชัด แต่เดี๋ยวนะ สังเกตไหมว่า ไอ้เหี้ยทำไมมันรัวจังอะ อู้3วิเองเหรอ เดี๋ยว โอ้ cooldown ไวเกินนะครับ skill Flame Ball เนี่ย cooldown แค่3วิเหมาะกับการสแปมแบบน่าเกลียดน่าเกลียดมากๆเลยนะ ตรงนี้ถ้าเกิดเป็น trait Love Mana หรือว่าเป็น trait เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ตัว monster อะไรนะ research หรือเปล่านะไอตัว mythic ที่จะเพิ่ม mana อีก 50% ผมคิดว่าน่าจะเล่นมันกว่านี้อีกนะครับ เพราะว่าไฟเนี่ยค่อนข้างใช้ mana ที่ค่อนข้างเยอะนะข้อเสียแรกคือเขาใช้ mana ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ damage เขาจะไม่ได้แรงขนาดนั้นเห็นปะมันจะแค่ตอดๆนะครับแต่มันได้ในส่วนของตัวความรัวความเร็วนะ ต่อมาครับ Flame Thrust เหรอ Trash Trash นั่นมันขยะหรือเปล่า Trash อ่ะสักอย่างแล้วกัน Flame อะไรสักอย่าง skill ต่อมามาดูกันดีกว่า อ๋อท่านี้เห็นบ่อยท่านี้จังไร ท่านี้จังไร
ติดสโลว์
แรงนะท่านี้แรงนะครับแรงเลย แล้วเห็นไหมถ้าโดนคุณจะติด burn ต่อ dash ไม่หายด้วยนะครับ ไฟเกมนี้ ลอง dash ดูเฮิร์ต เห็นปะไม่หายนะครับ เดี๋ยวนะรีเสร็จแล้วเหรอ เฮ้ยรีเท่าไหร่เนี่ยรี cooldown เท่าไหร่ เชี่ยมันรีแค่ 7-8 วิเอง โอ้โห ไอ้เหี้ยน่าเกลียดอะถ้าเล่นสแปมก็คือน่าเกลียด โห ผมถึงว่าทำไมฝรั่งเขาให้เป็น meta นะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูท่าต่อไปดีกว่า Flame Scatter Shot หรือเปล่า อ่านผิดขออภัย นะครับ skill ที่ 3 นะ อ๋อ ไอ้ลูกกลมๆ สแปม skill เนี้ยไม่เน้นแรง แต่เน้นน่ารำคาญ บล็อกได้นะ บล็อกได้นะครับ บล็อกค้างได้ปะบล็อกค้างเงี้ย ไม่ได้เหรอ
ได้ได้ได้ ได้
อ๋อได้แต่นะมันติด burn เฉยๆใช่ไหม
ได้
แล้วก็มี damage ตอนระเบิดด้วย skill นี้เป็น skill สำหรับแคมป์นะ ส่วนตัวที่ผมมองว่าก็คือ สมมติว่าคุณจะตายนะครับ ก็คือปักแคมป์แล้วก็วิ่งสู้รอบตัววงไฟเนี้ย เพื่อสร้างความได้เปรียบในการทำ damage ต่อเนื่อง อันนี้ก็น่าจะ work นะครับ มีประโยชน์ทุก skill เลยนะ เท่าที่ดูนะครับ อ่ะต่อมา Flamethrower นะครับ Flamethrower ไหนดูซิ
ไม่ใช่นี่
ไอ้เหี้ยกดผิดโทษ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  มานี่เถอะมานี่ ไหนลองดูดิว่าระยะมันแค่ไหนอ๋อระยะมันก็อยู่แค่นิดเดียวไหนเถอะไปสิ อ่ะก็ไม่ไกลนะเพราะฉะนั้นก็คือปักเอาไว้เล่นใกล้ๆตัวนะครับ ใช้ได้ใช้ได้ ต่อมา Flamethrower นะครับ จะแรงไหมนี้ อ๋อดอกละ20มีโอกาสติดคีด้วยกันได้ โอเคมันก็ไม่แย่แต่ทีเนี้ย ถ้าให้มองเอาแบบง่ายๆเลยนะครับมันคือ skill พายุของ World Tree อ่ะนึกออกปะไอ้ skill พายุปักต้นไม้อ่ะ นั่นแหละแต่อาจจะทำให้ตัววง skill ใหญ่ขึ้นนะครับ อันนี้มองว่าเป็น skill ก๊อปแล้วกัน เป็น skill ที่น่าใช้ไม่ค่อยมากนะครับเพราะมันโดนยากครับอย่าง World Tree เนี่ยเขาจะมีล็อกขาให้แต่อย่างคุณใช้ Flamethrower คือเขาออกได้ไง get ปะ นะเพราะฉะนั้นอาจจะใช้ skill นี้ในการปั่น damage ละลายเกราะใน raid boss หรือในนั่นในนี่นะครับไม่เหมาะกับการ PVP แล้วหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่ไฟเนี่ยจะไม่มีอะไรเอื้อ skill นี้ให้แบบศัตรูอยู่แบบอยู่โดนได้เลย นะครับเท่าที่ผมสังเกตนะเนี่ย ปะแค่นี้แล้วเขาก็เดินออกก็คือจบแล้วแล้วมันไม่ได้ติด damage burn ด้วยเห็นไหม นะครับ แถม cooldown ค่อนข้างนานนะครับเพราะฉะนั้นกิลนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นสาย PVP เอ้าแล้วทำไมรอบนี้มึงติดอ่ะมึงเอายังไงนี่
อืม <chuckles>
อ่ะสรุปติด burn ได้ด้วยก็ได้แต่ติดแป๊บเดียว เอาไปว่าเอางี้แล้วกัน
อาใช่
skill นะผมมองความคิดเห็นส่วนตัวนะ ไม่เหมาะกับการ PVP ครับ สู้ไม่ค่อยแนะนำนะจ๊ะ cooldown นานด้วย ต่อมา skill สุดท้ายและไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับ skill ที่เขาทำการ up เข้ามาใหม่นะครับสำหรับคนที่มีไฟสี่แฉกเท่านั้นมาดูดีกว่าว่ามันจะตึงกันแค่ไหนนะจ๊ะมา เชี่ย โอ้โคตรแรง
<chuckles>
โอ้ โอ้ เฮ้ยแรงขนาดนี้เลยเหรอเดี๋ยว
หาย 300 อะ
คือไม่แรงไม่ว่าเดี๋ยวมัน cooldown แป๊บเดียวมัน cooldown น้อยกว่าตัว Flamethrower อีกนะครับเอา
อ๋อ ๆ ต้องจ่าย
อ้าวลอง skill ใหม่เลยละกัน <laughs> ไปเลยเกิดใหม่
<chuckles>
how to destroy spell เอ้า
อ้าว
มึงจะทำลายเวทตัวเองทำไม อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันเอ้ยอันนี้ดี เอ้ยสี่แฉกนี้ดีPVP ก็อาจจะได้นะยังเดี๋ยวต้องลอง showcase ให้ดูนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น PVE ฟาร์มมอนฟาร์มอะไรนะครับผมมองว่า เจ๋งเลย โอเคเมื่อกี้มีฝรั่งเขามาถามข้อมูลเกี่ยวกับการใส่สล็อตนู่นนั่นนี่ในเกมคือผมก็อธิบายไปแต่เขาก็ยังไม่เข้าใจนะครับ นะผมก็เลยต้องหนีมาเปิดคลิปตรงนี้ต่อแล้วกันเดี๋ยวตรงนี้จะเป็นการ showcase PVP นะครับว่าตัวไฟใช้ได้จริงมากน้อยแค่ไหนแล้วกันนะอ่ะมาเฮิร์ตมาเป็นกระสอบทรายนะ showcase PVP สู้เต็มที่นะสู้เต็มที่เอาเท่าที่ไหว มา3 2 1เริ่มครับผม <laughs> ไม่ต้อง
ไว Mastery 0
<laughs> กูทิ้งไว้ให้แต่กูไม่มี mastery ให้หรอกไอ้น้อง โอ้ไฟมันร้อนไฟมันลน <laughs> ไอ้เหี้ยแรงอะไรขนาดนั้นวะน่ะ ไอ้เหี้ยโคตรเด็กขี้สแปมอ่ะดูดิ
โอ้ยแต่เข้าใกล้ก็ไม่ได้ไฟ
<laughs> กูเบลอเลยน้อง นี่แหละเขาเรียกว่าสู้แบบลูกผู้ชาย
ได้แล้ว
โอ้ยโอ้ย นี่ไง จริงๆมันก็ทดสอบได้มากนะแต่ผมให้ดูว่าถ้าเกิด
พี่โจ
PVP เล่นจริงก็คือเนี่ยแหละนะก็คือสแปมอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ อู้แต่มันแรงมากเลยอะ ไอ้ท่าราชสีห์คำรามเนี่ย นะ คิดแรงอะไรของเขาวะนะแต่ขอลองกับมอนอีกสักหน่อยดิ
อันนี้อัพไป70อะ
โอ้แล้วตอนที่โดนเราสามารถตีเข้าไปตีก็คือตัวเราอ่ะเหมือนมันปล่อย skill ไปแล้วอ่ะมันสามารถเข้าไปทำจังหวะได้ต่อนะ โอ้โกงนะเนี่ย เดี๋ยวเฮิร์ตลองโดนดูนะว่า dash ออกได้ไหมเหมือนรู้สึกเหมือนมัน slow อ่ะ
ใช่สโลว์ไฟสโลว์หมดเลยปล่อยมา
อ๋อเหรอเดินไม่ออกเลยอ่ะไหนลองนะ
ใช่ เดินได้แต่ช้านิดนึง
ไหนดูซิ เดินได้ปะ อ๋อก็คือโดน slow feel คล้ายๆกับ
ได้
อยู่ในวงดำๆของมืดนะครับถ้า dash ออกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะได้นะแต่รวมๆแล้วผมให้ไฟติด meta อยู่นะครับ PVP ก็ผมว่าได้นะ จัด skill ดีๆก็พยายามหาจังหวะ spam skill ผมว่าก็ได้นะครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยอาจจะต้อง เล่นคู่กับ เลิฟ mana หรือไม่ก็อาจจะเป็นไอตัว Monster Research อะไรสักอย่างนั่นแหละนะครับมันถึงจะ work นะเพราะอันนี้ตัวอะไรนะเทรสนะครับเขาเป็น noble นะเหมือน mana จะยังไม่ค่อยพอเพราะว่าเล่นได้แป๊บหนึ่งก็หมดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดความแรงประโยชน์ผมให้รอบด้านเลย ไฟผมมองว่า PVP ได้ในอนาคต PVP กลุ่มนี้ยิ่งมีประโยชน์เลย PVP หมู่นะแบบมีเรื่องกับฝ่ายตรงข้ามคือกูเผาเลยนะนี่ผมชอบอันนี้มาก <laughs> นะแล้วพื้นมันติด burn ด้วยนะเห็นปะ นะครับ มีประโยชน์นะครับไฟส่วน rate ปัจจุบันก็คือเหมือนเอาไฟมาชูโรงเลยไอตัว dungeon ใหม่ที่เข้ามานะครับไฟนี่ก็มีประโยชน์นะ ไม่ต้องเดินเข้าไปกด finish มอนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมาสั้นๆง่ายๆนะมาแสดงความคิดเห็นกันได้นะว่าไฟส่วนตัวคิดเห็นกันยังไงมีประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนะครับแต่ส่วนตัวผมให้คิดว่าน่าจะติด meta นะเก่งมากครับเก่งมากเลยนะครับ สำหรับคลิปวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง NUTNGa กันด้วยนะครับวันนี้ผมกับน้องเฮิร์ตขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย